สวัสดียินดีเข้าสู่ช่องของเราอีกครั้งหนึ่ง สำหรับวันนี้ จะมาพูดเรื่องประเพณี โบราณ เรื่องการบวชสำหรับ เรื่องการบวชสำคัญกับชีวิตชายชาตรี ของชาวไทยทุกๆคน ที่อยู่ในศาสนาพุทธ สำหรับเรื่องการบวช ชีวิต ขั้นที่สองรองจากการเกิดก็คือการบวชนั่นเอง ผู้ชายทุกคนเมื่ออายุครบแล้วจะต้องบวช การบวชถือเป็นการอบรมบ่มนิสัย ให้ดีมีศีลธรรม และเป็นการชดใช้หนี้บุญคุณของบิดาและมารดาผู้ให้กำเนิด ดังนั้น การบวชจึงถือเป็นประเพณี ที่จำเป็นสำหรับลูกผู้ชายทุกคน บวชคำว่าบวชออกมาจากศัพท์ว่า ปะวชะ แปลว่างดเว้น ได้แก่งดเว้นในสิ่งที่ควรงดเว้น คือเว้นจากกิจการ บ้านเรือนมาบำเพ็ญเพียร ทำกิจพระศาสนา มีการสวดมนต์และภาวนาเป็นต้น การบวชการบวชนั้น ถ้าเป็นสามเณรเรียกบรรพชา ถ้าเป็นพระภิกษุเรียกอุปสมบท มีสามอย่างคือ พระพุทธเจ้าบวชให้ ด้วยเปล่งวาจาว่า มาเถิดพระภิกษุ ธรรมเรากล่าวดีแล้ว ท่านจงประพฤติธรรมพรหมจรรย์ เพื่อพ้นทุกข์โดยชอบเถิด เรียกเอหิภิกขุอุปสัมปทา สอง พระสาวกบวชให้ โดยเปล่งวาจาว่า พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณัง คัจฉามิ เรียก ติสรณคมนูสัมปทา สาม พระสงฆ์ห้ารูปรวมทั้งอุปัชฌาย์บวชให้ ด้วยการสวดยติหนึ่งครั้ง อนุสาวนาสามครั้ง รวมเป็นสี่ครั้ง เรียกยติจุตตะทกรรมวาจา การบวชข้อที่สามนี้ เป็นการบวชที่ทำอยู่ในปัจจุบันนี้นั่นเอง สำหรับมูลเหตุแห่งการบวช ในสมัยโบราณ คนที่ออกบวช ย่อมบวชเพราะชรา เจ็บป่วย จนทรัพย์ สิ้นชาติขาดมิตร สำหรับพระพุทธเจ้าพระองค์ปรารภความเกิดแก่เก็บตาย จึงออกบวช ส่วนคนทุกวันนี้ บวชตามประเพณี เมื่ออายุครบบวชก็บวช บวชเป็นการแก้บนบ้าง บวชชดใช้หนี้บุญคุณพ่อแม่บ้าง คนที่ควรบวชคือ คนมีอายุครบหนึ่ง มีอาชีพชอบและมีหลักฐานดีหนึ่ง มีความประพฤติดีไม่ติดฝิ่นกัญชาและสุราเป็นต้นหนึ่ง มีความรู้อ่านออกเขียนได้หนึ่ง ปราศจากบรรพชาโทษและมีร่างกายสมบูรณ์ ไม่ชราทุพพลภาพหรือพิกลพิการหนึ่ง ผู้มีลักษณะดังกล่าว นี้จึงควรให้บวช คนที่ไม่ควรบวชคือคนที่มีอายุไม่ครบหนึ่ง คนทำความผิด หลบหนีอาญาแผ่นดินหนึ่ง คนหลบหนีราชการหนึ่ง คนมีคดีค้างในศาลหนึ่ง คนถูกตัดสินจำคุกฐานเป็นผู้ร้ายสำคัญหนึ่ง คนถูกห้ามอุปสมบทโดยเด็ดขาดหนึ่ง คนมีโรคติดต่อหนึ่ง คนมีอวัยวะอวัยวะพิการไร้ความสามารถจนไม่อาจปฏิบัติศาสนากิจได้สะดวกหนึ่ง คนที่มีลักษณะดังกล่าวนี้ไม่ควรให้บวช นาค คำว่านาค คนที่จะบวชเขาเรียกว่านาค นาคนั้นแปลว่าผู้ประเสริฐ หรือผู้ไม่ทำบาป เหตุ ที่จะได้ชื่อว่านาค เรื่องเดิม มีอยู่ว่า พญานาคแปลงตัวเป็นมนุษย์มาบวชในพระพุทธศาสนา เวลานอนหลับกลับเพศกลายเป็นนาคตามเดิม วันหนึ่งพวกภิกษุนำเรื่องนั้นไปกราบทูลพระพุทธเจ้า พระองค์ตรัสเรียกเธอมาถามแล้วได้ความว่าเป็นเรื่องจริง จึงสั่งให้สึกเสีย พญานาคมีความอาลัยใน เพศบวช จึงกราบทูลขอฝากชื่อนาคไว้ ถ้าผู้ใดจะเข้ามาบวชให้เรียก ชื่อว่านาค คำว่านาคจึงเป็นชื่อเรียก ผู้จะมาบวชจนทุกวันนี้ถึงปัจจุบัน สำหรับการประเคนนาค เมื่อบุตรหลานมีอายุครบพอที่จะบวช เพื่อเป็นพระหรือเณรได้แล้ว พ่อแม่จะนำไปฝากไว้กับเจ้าวัดก่อน ที่จะบวชประมาณหนึ่งเดือน เพื่อให้ได้ศึกษาเล่าเรียน ทำวัดสวดมนต์ ท่องบนขานนาค ทำพินทุ ปัจจุ อธิษฐานเรียนหนังสือธรรม การนำลูกหลานไปฝากไว้ให้กับเจ้าวัด เขาจัดดอกไม้ธูปเทียนใส่ขันนำตัวนาคไป เมื่อท่านรับขันแล้วก็ตีโปงหรือระฆัง ให้ชาวบ้าน ได้อนุโมทนาสาธุการ เรียกว่าการประเคนนาคนั่นเอง และจะมีการปล่อยนาค การปล่อยนาคอีกสองสามวัน ถึงวันบวช นาคจะนำดอกไม้ธูปเทียน ไปลาญาติพี่น้อง เพื่อสมมาลาโทษ ผู้หลักผู้ใหญ่ที่ตนเคารพนับถือ และไปสั่ง ลาชู้สาวถ้าหากมี หากมีหนี้สินติดตัวก็รีบชำระชดใช้เสีย เพื่อจะได้เป็นคนที่บริสุทธิ์ การปล่อยนาค ให้ไปไหนมาไหน ก็ได้มีกำหนด สามวันเรียกว่าปล่อยนาคนั่นเอง ทั้งนี้เพื่อให้นาคได้มีโอกาส เวลาบวชแล้วจะได้ตั้งหน้า ตั้งตาบำเพ็ญกุศลต่อไป กองบวชเครื่องที่จะใช้นำมาบวชเรียกว่ากองบวช ที่จำเป็นจะขาดเสียไม่ได้คือบริขารแปด มี ผ้านุ่ง ผ้าห่มผ้าสังฆติ บาตรมีดโกน เข็มประคดเอว ผ้ากองน้ำ บริขารนอกนี้มีเสื่อสาดอาสนะร่ม รองเท้า เต้าโถน เตียงตั้งหรือ มี ไม่มีก็ได้ไม่จำเป็น ถ้าทำพร้อมกันหลายกอง ให้ขนมารวมกันไว้ที่วัด ตอนค่ำสวดมนต์เสร็จ แล้วบังสกุลอุทิศส่วนกุศลแก่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว กลางคืนมีมหรสพตอนเช้าถวายอาหารบิณฑบาต ถ้าทำบุญ ใคร ถ้าทำบุญใครบ้านมันบ้านใครบ้านมันตอนค่ำนิมนต์พระไปสวด มนต์ที่บ้านมีฟังเทศน์ รุ่งขึ้นตอนเช้าเลี้ยงพระ แล้วแห่กองบวชออกมารวมกันที่ศาลาวัด กองบวชใช้เมงหรือเตียงหามออกมา เตียงนั้นใช้เป็นเตียงนอน ของพระบวชใหม่ เมื่อกองบวชมารวมกันแล้ว ก่อนจะสู่ขวัญนาค ต้องบังสกุลอุทิศส่วนกุศล แด่ผู้ตายไปแล้ว การแห่นาค การแห่นาคทำตามศรัทธาของเจ้าภาพ จะแห่ด้วยช้างม้ารถเรือก็ได้ ที่แห่ด้วยม้าก็คงจะถือเอาอย่าง พระสิทธัตถะ คราวออกบวชเป็นตัวอย่าง นาคทุกคนต้องโกนผมโกนคิ้ว นุ่งเสื้อผ้าให้เรียบร้อย ถ้าตั้งกองบวชไว้ที่บ้านให้แห่กองบวชมารวมกันที่วัด เมื่อพร้อมกันแล้วก็แห่รอบศาลาอีกครั้งหนึ่ง และการสู่ขวัญนาคเมื่อแห่รอบศาลาแล้ว นาคทุกคนเตรียมเข้าพาขวัญ ญาติพี่น้อง นั่งห้อมล้อมพาขวัญ พราหมณ์เริ่มทำพิธีสู่ขวัญ เสร็จแล้วผูกแขนนำนาคเข้าพิธีบวชต่อไป การบวชนาคเวลาจะเข้าโบสถ์ พ่อจูงมือซ้าย แม่จูงมือขวา ถ้าพ่อแม่ไม่มีให้ญาติพี่น้องเป็นผู้จูง ถึงภายในโบสถ์แล้ว นาคจะนำดอกไม้ธูปเทียนไปบูชาพระ เสร็จกลับมานั่งที่ พ่อแม่จะยกผ้าไตรส่งให้นาค ก่อนจะรับผ้าไตรนาคต้องกราบพ่อแม่เสียก่อน แล้วอุ้มผ้าไตรเดินคุกเข่า ประนมมือเข้าไปท่ามกลางสงฆ์ กล่าวคำขอบรรพชาต่อพระอุปัชฌาย์ เมื่อขอบรรพชาแล้วออกมาครองผ้า แล้วเข้าไปขอศีลกับพระอาจารย์ เป็นอันได้บวชสามเณรแล้ว ต่อจากนั้นอุ้มบาตรเข้าไปหาพระอุปัชฌาย์ กล่าวคำขอนิสัย เมื่อท่านเอาบาตร คล้องคอ แล้วมอบบาตรจีวรให้ ให้ออกไปยืนอยู่ข้างนอก ตอนนี้พระอาจารย์คู่สวดจะสมมติตน เป็นผู้สอนและ ซักซ้อมนาค แล้วออกไปซักถามนาค พอถามแล้วก็เรียกนาคเข้ามาถามต่อหน้าสงฆ์ พระอุปัชฌาย์ทำหน้าที่ บอกเหล่าสงฆ์แล้วอาจารย์สวดเป็นผู้ถาม พอถามเสร็จก็สวดยติหนึ่งครั้ง และอนุสาวนาสามครั้งเรียก ยติจตุถกรรมวาจา เป็นอันว่านาคนั้นได้บวชเป็นพระภิกษุโดยสมบูรณ์แล้ว การบอกอนุสาศาสตร์ เมื่อบวชแล้วอุปัชฌาย์จะบอกอนุศาสตร์ คือบอกกิจที่พระควรทำ และไม่ควรทำกิจ ที่ควรทำมี สี่อย่าง นุ่งห่มผ้าบังสกุลหนึ่ง เที่ยวบิณฑบาตหนึ่ง อยู่โคนไม้หนึ่ง ฉันยาดองด้วยน้ำมูตรหนึ่ง กิจที่ไม่ควรทำ สี่คือเสพเมถุนหนึ่ง ลักของเขาหนึ่ง ฆ่าสัตว์หนึ่ง พูดอวดคุณวิเศษที่ไม่มีในตนหนึ่ง การกรวดน้ำพระอุปัชฌาย์บอกอนุศาสตร์จบแล้ว ถือว่าเสร็จการบรรพชาอุปสมบทแล้ว ต่อนั้นพระใหม่ จะนำจตุปัจจัยไปถวายพระอุปัชฌาย์อาจารย์และพระสงฆ์ เสร็จแล้วออกไปนั่งท้ายอาสนะ คอยรับอัฐบริขาร ถ้าผู้ชาย ถวายให้รับด้วยมือ ถ้าผู้หญิง ถวายให้ใช้ผ้ากราบรับเสร็จ แล้วเข้ามานั่งที่เดิม เตรียมกรวดน้ำไว้ เมื่อพระอุปัชฌาย์ ว่ายถาพระใหม่ เริ่มการกรวดน้ำ พอท่านว่าถึง มณีโชติ โสยถา ให้กรวดน้ำให้หมด การกรวดน้ำในพิธีถือว่าเป็นการแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลให้ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว เป็นการเสร็จพิธีเกี่ยวกับการบวช แต่เท่านี้เมื่อครบสามวันแล้ว จะมีการฉลองพระบวชใหม่ การฉลองก็คือจัดอาหารคาวหวานมาเลี้ยงพระและสู่ขวัญให้พระบวชใหม่ สำหรับการลาสิกขา ผู้บวชในสมัยโบราณเป็นผู้เบื่อต่อโลกจึงไม่มีการลาสิกขา ขันต่อมาการบวชได้เปลี่ยนแปลง มาเป็นประเพณี โดยถือว่าผู้ชายทุกคน จะต้อง บวชเมื่อการบวชกลายมาเป็นประเพณีแล้ว ผู้บวชไม่ประสงค์ที่จะอยู่ก็ต้องลาสิกขานั่นเอง การลาสิกขาก็ต้องทำเป็นกิจลักษณะ พิธีธรรมมีดังนี้ ผู้ประสงค์จะลาสิกขาเตรียมดอกไม้ธูปเทียน ไปทำวัด พระอุปัชฌาย์อาจารย์ เมื่อถึงวันกำหนดแล้วให้จัดสถานที่นิมนต์พระสงฆ์มาพร้อมกัน แล้วพระภิกษุผู้จะลา สิกขาต้องแสดงอาบัติเสียก่อน แล้วว่านะโมสามจบ ว่า อตีตปัจเจกเวขะหนึ่งจบ ว่าคำลาสิกขา สิกขังปัญจขามิขิหิติมังทาเลถะ ข้าพระเจ้าขอลาสิกขา ขอท่านทั้งหลายจงจดจำข้าพเจ้าไว้ว่าเป็นคฤหัสถ์ณบัดนี้ ให้ว่าสามจบ แล้วพระเถระจะชักผ้าสังฆติออก จึงออกไปเปื้องผ้า จึงออกไปเปื้องผ้าเหลืองออกนุ่งห่มผ้าขาวเข้ามา กล่าวคำ สรณคม และศีลห้าแล้วกล่าวคำปฏิญาณตน เป็นพุทธมามกะว่า อหัง พุทธันจะธัมมันจะสังฆันจะสรณังคโตสาธุพันเตภิกขุสังโฆพุทธมามะโกติมัง ทาเลถะ พระสงฆ์นั่งอันดับรับสาธุพร้อมกัน แล้วผู้ลาสิกขากราบสามหน แล้วน้อมตนเข้าไปกราบ รับ น้ำมนต์พระสงฆ์สวดชยันโตสามจบ เสร็จแล้วผู้ลาสิกขานำเครื่องสักการะ ไปถวาย พระสงฆ์อนุโมทนาเป็นเสร็จพิธี ส่วนการลาสิกขาของสามเณร ไม่มีคงอนุโลมตามอย่างพระภิกษุ สำหรับ คลิปนี้หวังว่าคงเป็นประโยชน์กับชาวไทยทุกคน สำหรับในเรื่อง การบวช ชีวิตทุกชีวิตของชาย เมื่ออายุครบก็ต้องบวชครับสำหรับวันนี้ก็นำความรู้ เรื่องการบวช มาเล่าสู่กันฟัง หากถูกใจอย่าลืม กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ช่องของเรา ขอให้ทุกท่าน มีความสุขความเจริญ อยู่ดีกินดี มีโชคไร้โรคปลอดภัยทุกทุกท่าน ครับสวัสดีครับท่าน